โอ้แสงพระอาทิตย์ ส่องสว่าง แสงทองส่องเรืองรอง สดใสสวยงามครับ สว่าง สวยงาม โอ้มีแสงมรกตด้วย สวยงามครับ แสงทองสาดส่อง ไม้สักทอง เป็นประกาย มองแล้วให้สวยงามครับ สักทองนะครับ สักทองสวยงาม เส้นทางธรรมะนั่น เส้นทางธรรม ขอดูเจ้า ไก่หน่อย ตัวเขาออกไป โอ้ไข่มีกี่ฟองนี่ โอ้ไม่ได้ดูดี คงมียอดเท่าเดิม12 ฟองเพราะเขาฟักแล้ว ไข่เช้านี้ นับได้ เท่าเดิมนะครับ12 ฟอง 912 219 ก็ว่าไปนะครับ แต่บ้านเลขที่ก็อย่ามองข้ามนะครับ หรือ92ก็แล้วแต่คิด ไก่ก็9เพราะเขาไข่ออกมาได้12 ฟอง ตรงบ้านเลขที่พอดีเลยนะครับคิดดูดี เพื่อนอาจจะให้โชคเด้อคิดเอง คิดเองคิดเอง ซื้อเอง พิจารณาเองนะครับไม่ได้ชี้นำ แต่ทุกคำพูด อาจจะเป็นจริง นะสร้อยเงินน่ะ นี่เจ้านี้สร้อยเงินนั่น สร้อยเงิน นะสร้อยเงินนะ อาจจะได้เงินได้ทองกับน้องก็ได้เด้อนะลูกนะ อุ้ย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  รถจะตรงขึ้นมาลูกหลานละ สู้ๆลูกอย่าไปกลัวมันตรง มันแค่เบ่งมาได้ จริงๆไม่มีอะไรหรอก